สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เข้าสู่ part ที่ 14 แล้วนะครับผม เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมารีวิวรายละเอียดแพทช์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ว่ามันมีระบบอะไรที่อัปเดตเข้ามาบ้าง แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับที่ถูกนำออกไปเนาะโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross กันแล้วนะครับผม ก็เรียกสั้นๆว่าเกม 7 บาปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวละครในทีมของผมก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมมีการพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ ตัวละครของผมก็ยังคงมีแรงอยู่ที่เลเวล 60 เหมือนเดิมเนาะ สำหรับตัวละครที่ใช้งานตอนนี้นะครับ ค่าพลังก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผมจาก 108,000 นะครับ ก็เพิ่มมาเป็น 110,777 นะครับผมเพิ่มมาอีกประมาณ 2,000 กว่าแต้มนะครับ แล้วก็ทีมของผมตอนนี้มีการเปลี่ยนไปอยู่นิดนึงนั่นก็คือเมื่อวานเนาะผมลงคลิปไปนะครับสุ่มเกาเทอร์แดงตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการนะครับปั้นเกาเทอร์แดงจนเป็นระดับ UR level 70 เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการปลุกพลังหรือว่าทำดาวเนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 5 ดาวนะครับน่าจะต้องใช้เวลาเก็บจอกอีกสักพักนึงนะครับผมก็น่าจะขึ้นเป็น 6 ดาวได้เรียบร้อยเนาะหลังจากที่ลองเอาไปใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าคุ้มค่ากับเพชรที่เสียไปมากๆนะครับผมแต่อย่างว่าแหละเอาไปใช้ตีบอสเอาไปใช้ลุยด่านอะไรพวกนี้มันดีมากนะครับแต่ถ้าเอาไปใช้ใน PVP เนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีมากเหมือนกันนะครับผมแต่อย่าลืมว่าถึงแม้ว่าเราจะมีเกาเทอร์แต่ฝั่งตรงข้ามเขาก็มีเหมือนกันนะครับผมก็น่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักใจนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ยังไม่สามารถนะครับผม เขาเรียกว่าไงอ่ะไต่ลานประลองนะครับในระดับสามัญไปจนถึงระดับแชมเปี้ยนได้เนาะตอนนี้แต้มของผมยังอยู่ที่ 3,000 อยู่เลยนะครับขึ้นขึ้นลงลงไม่ยอมไปไหนเลยนะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเข้ามาสู่รายละเอียดเนื้อหาหลักในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปในคลิป EP ที่แล้วเนาะว่าผมจะทำคลิปนะครับแนะนำรายละเอียดนะครับผมแพทใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับว่ามันมีอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างแล้วก็มีอะไรนะครับที่ถูกเอาออกไปบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมก็ ถือว่าดีนะครับสิ่งแรกที่อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นก็คือเปิดรายละเอียดเนื้อเรื่องหลักในบทที่ 7 นะครับก็ตอนนี้เนาะผมก็สามารถผ่านเนื้อเรื่องหลักไปจนถึงปัจจุบันแล้วนะครับผมก็ต้องเตรียมรออัปเดตแพทใหม่เข้ามานะครับสำหรับแพทนี้เนี่ยเนื้อเรื่องนะครับผมไปจนถึงฉากที่ 121 นะครับพอผ่านฉากที่ 121 แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเตรียมอัปเดตแบบนี้เนาะถามว่าฉากใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยยากไหมครับ ถามว่ายากไหมสำหรับผมรอบนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยยากนะครับผมบอสที่เราจะเจอรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสกาลานแล้วก็บอสเกาเทอร์นะครับ แต่ถามว่า มันยากมากขนาดไหนเนี่ยถ้าใครเนี่ยเล่นมาพักใหญ่แล้วนะครับผมมีของในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่า บทที่ 7 ที่เปิดมาใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างธรรมดามากนะครับผมถ้าจะถามผมว่าบทไหนยากที่สุดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแพทที่ให้เรานะครับผมทำการจัดการต่อสู้กับบอสเฮนริกเซนนะครับตอนนั้นเนี่ยผมว่ามันยากมากนะยากกว่าปัจจุบันด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนั้นนะเกมมันเพิ่งเปิดนะครับตัวละครเราก็ยังมีน้อยการอัปเกรดตัวละครอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่เนาะแถมบอสเฮนริกเซนตอนนั้นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโหดมากนะครับแต่พอมาถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยทีมเราเนี่ยค่อนข้าง full option ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้การลุยด่านเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นนะครับผมรวมถึงมีตัวละครใหม่ๆอัปเดตเข้ามาหลายตัวมากนะครับ โอเคต่อไปนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่อย่างที่2นะครับผมก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็น่าจะเกลือกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนั่นก็คือการเพิ่มอัศวินใหม่เข้ามาอีก2คนนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีตัวละครนะครับบัญญัติ10ประการตัวแรกนะครับผมเป็น ความจริงนะครับผม เป็นตัวละครกาลานนะครับส่วนตัวละครที่2เนี่ยก็จะเป็นเกาเทอร์แดงนะครับผมก็คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะสุ่มได้กันแล้วนะครับหลายๆคนก็อาจจะเกลือไม่ได้ก็มีเนาะก็แนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นมาพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยแล้วเราสุ่มไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องไปรี ID ใหม่ก็ได้เนาะมันเสียเวลานะครับผมกว่าเราจะปั้นมาได้สักตัวหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับผมถ้าอยากได้เกาเทอร์แดงจริงๆเนี่ยรออีกสักประมาณผมว่าไม่น่าจะเกิน1เดือนนะเดี๋ยวก็น่าจะอัปเดตเข้ามาในร้านค้าเหรียญแพลตินัมอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวตัวละคร2ตัวใหม่ที่เข้ามากันแบบสั้นๆสักนิดนึงนะครับถึงข้อดีข้อเสียเนาะส่วนคลิปรีวิวรายละเอียดแบบเบื้องลึกเนี่ยแล้วผมทำคลิปแยกออกมาแล้วกันนะครับผมมาดูกันที่ตัวละครตัวแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นโกสซินนะครับผมแบบบาปแห่งราคะนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์เกาเทอร์เนาะระดับ SSR นะครับผม ก็คือตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับข้อดีนะครับผมก็คือเป็นหนึ่งในตัวละครนะครับที่มี skill ใบ้ศัตรูนะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ skill โจมตีได้เนาะมี skill ไม้ตายนะครับหรือ skill ulti เนี่ยที่สามารถลดลูกแก้ว ulti ของศัตรูที่โดนโจมตีได้ถึง5ได้ถึงเท่าไหร่เอ่ย3แต้มใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่ได้ถึง5จุดไม่ใช่3จุดนะครับผมมันได้ตั้งแต่3จุดถึง5จุดก็คือถ้าใช้ skill เดี่ยวอ่ะจะลดได้3จุดแต่ถ้าใช้เป็น skill ประสานเนี่ยจะลดได้ถึง5จุดเลยนะครับผมถือว่า skill ulti เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนของการ PVP ได้เลยนะครับถ้าเกาเทอร์ใครได้โจมตีก่อนเนี่ยฝั่งตรงข้ามลูกแก้ว ulti เนี่ยหายไปเกือบหมดเลยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมคิดว่ามัน ใช้ได้ในทุกสถานการณ์เลยนะครับลุยเนื้อเรื่องหลักก็ดี PVP ก็เด็ดมากๆนะครับผมแล้วก็ skill จุดขายของเกาเทอร์แดงเลยนะครับผมนั่นก็คือ skill เพิ่มดาวของ rank skill ให้กับตัวละครภายในทีมนะครับผม ก็สำหรับขั้น1เนี่ยมันจะเพิ่มคล้ายๆแบบ skill ของอาร์เธอร์นะครับ คือเราต้องเลือกตัวละครที่จะเพิ่ม rank skill เนาะ แต่พอรวมเป็น2ดาวได้แล้วเนี่ย มันจะเพิ่มให้กับตัวละครทั้งทีมเลยนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่บอกเลยว่าถ้าไม่มีเนี่ยค่อนข้างลำบากเนาะ แต่ถ้าสุ่มไม่ได้จริงๆ ก็อย่างที่ผมบอกแหละ เดี๋ยวรอใช้เหรียญแพลตินัมในร้านค้าแพลตินัมแลกเอาก็ได้นะครับผม ราคาก็น่าจะอยู่ที่ 7 เหรียญนะครับ สรุปแล้วนะครับสำหรับเกาเทอร์เนี่ยผมให้คะแนนเลยนะครับ 10 คะแนนเนี่ยผมให้เต็ม 10 เลยนะครับ และจัดอยู่ในประเภทตัวละครถ้ามีแล้วโคตรดีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะครับผม ถ้าใครยังไม่มีก็รออีกสักนิดนึงเนาะเดี๋ยวมีใช้กันทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับข้อเสียของเกาเทอร์เนี่ยที่ผมคิดได้นะมีอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือสุ่มแล้วไม่ได้นะครับผม <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสียหลักเลยนะครับ บางคนเนี่ยเข้ามาเม้นในคอมเมนต์ในคลิปที่ผมลงไปนะครับ บอกว่า 800 เพชรแล้วยังไม่ได้เลยนะครับผมเป็นอะไรที่ <laughs> โอ้โห น่าเศร้าใจมากนะครับ โอเค ก็ผ่านไปสำหรับตัวละครตัวแรกที่อัปเดตเข้ามาในแพทนี้เนาะ มาถึงตัวละครตัวที่2นะครับผมก็เป็นบัญญัติ10ประการนะครับ กาลานแห่งความจริงนะครับผมก็ โอ้โห ไม่รู้กาลานมันชอบอะไรผมขนาดนั้นนะครับ สุ่มเมื่อวานเนี่ย กาลานมาให้ผมถึง4ตัวเลยนะครับเนี่ย ถ้าเอาไปอัพท่าไม้ตายเนี่ย อัพได้ถึงเลเวล4เลยนะครับ แต่ผม ยังไม่อยากใช้งานนะครับ ก็เลยยังไม่ปั้นนะครับสำหรับข้อดีของกาลานนะครับผมก็คือเป็นหนึ่งในตัวละครที่มี damage ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ถ้ามีจำนวน buff ที่เยอะเนี่ยจะยิ่งโจมตีแรงนะครับผม ถ้าที่อ่านมาเนี่ยถ้ามี1 buff เนี่ยจะเพิ่ม damage ถึง 30% เลยนะครับ ถ้ามี3 buff damage ที่เพิ่มขึ้นมาถึง 90% เลยนะครับผมก็พูดง่ายๆเนาะ buff ยิ่งเยอะยิ่งตีแรงนะครับ ถ้าสมมติได้เกาเทอร์ buff ให้เนี่ยไม่ใช่สิ ถ้าสมมติได้อาร์เธอร์ buff ให้1ครั้งเนี่ย damage น่าจะแรงขึ้นมหาศาลเลยนะครับสำหรับ skill ulti นะครับก็จะเป็นเพิ่ม stat พื้นฐานสูงถึง 50% เนาะก็เป็นอะไรที่ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ มีเอฟเฟกต์กดดันนะครับผมที่บังคับให้ศัตรูเนี่ยโจมตีแต่การันตัวเดียวนะครับ ที่สำคัญเนี่ยไม่สามารถใช้ skill debuff ใส่การันได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวป่วนที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ แล้วก็เป็นตัวละครตัวแรกนะครับผมที่มี skill passive ถึง2 skill เนาะเป็นบัญญัติแห่งความจริงนะครับที่จะทำการสาปหินให้กับทุกคนนะครับผมที่มีการเพิ่ม rank หรือลด rank skill นะครับไม่เว้นแม้แต่ทีมตัวเองด้วยนะครับผมถ้าสมมุติว่าใน turn นั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามมีการเพิ่ม rank skill หรือการรวมการ์ดเนี่ยฝั่งตรงข้ามตัวที่รวมการ์ดจะติดสถานะสาปหินนะครับผมเช่นเดียวกันใน turn นั้นถ้าฝั่งเรามีการรวมการ์ดนะครับด้วยการเลื่อนเองนะครับผมเขาเรียกว่าไงโดยการเลือกการ์ดมารวมเองเนี่ยตัวละครตัวนั้นของฝั่งเราก็จะติดสถานะสาปหินเหมือนกันนะครับก็ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมเอาไว้แก้ทางเกาเทอร์แดงได้เป็นอย่างดีนะครับแต่มันก็มีผลสำหรับทีมตัวเองด้วยนะครับผมสรุปแล้วเนี่ย สำหรับกาลานนะครับผมให้คะแนน 10 คะแนนเนี่ยผมให้ 8 คะแนนเนาะเพราะว่า skill มันค่อนข้างเกรียนดีนะครับผมแต่สำหรับกาลานเนี่ยก็ยังจัดอยู่ในตัวละครประเภทถ้ามีก็ดีนะครับผมแต่ถ้าไม่มีก็ได้นะครับไม่ได้เป็นไรมากมายเนาะสำหรับจุดเด่นในการใช้งานเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ PVP มากกว่านะครับผมเอาไปใช้ลุยด่านเนี่ยมันก็มีตัวละครที่ดีกว่านี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าของเหลือก็ปั้นทิ้งไว้ก็ได้นะครับผมโอเคอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเป็นอย่างที่2ในแพทนี้นะครับผมต่อมานะครับอย่างที่3ที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมก็คือเพิ่มแพ็กเกจใหม่นะครับ costume เซตพลังแห่งความจริงของกาลานนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้า costume ร้านค้าแปลงโฉมนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเท่เหมือนกันนะ ต่อมานะครับอย่างที่4นะครับผมที่อัปเดตเข้ามาในแพทนี้ก็คือเพิ่มอัศวินนะครับผมลงไปในร้านค้าเหรียญแพลตินัมนะครับก็สำหรับร้านค้าเหรียญแพลตินัมเนี่ยจะเรียกว่ายังไงดีเอ่ยก็เป็นร้านค้าสำหรับสายเกลือนะครับก็คืออยากได้ตัวดีๆแต่สุ่มในตู้กาชาไม่ได้เนี่ยมันก็จะเอาเข้ามาอยู่ในตู้ร้านมันก็จะเอาเข้ามาอยู่ในร้านค้าเหรียญแพลตินัมนั่นเองนะครับสำหรับรอบนี้นะครับผมตัวละครที่อัปเดตเข้ามาก็เป็นฟ็อกซินนะครับผมบาปแห่งความโลภนักผจญภัยบันระดับ SSR นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับเราก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมก็คือตัวละครบันเขียวนั่นเองนะครับสำหรับใครที่พลาดบันเขียวนะครับผมจากการสุ่มตู้กาชาในรอบที่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาเหรียญแพลตินัมนะครับไปแลกซื้อกันได้เลยนะครับผมราคาก็อยู่ที่ประมาณ7เหรียญแพลตินัมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือบันเขียวเนี่ยจะอยู่ในร้านค้าเหรียญแพลตินัมแบบถาวรไม่มีการเอาออกนะครับอารมณ์ประมาณว่าเหรียญพร้อมเมื่อไหร่ก็สามารถแลกได้ทันทีเนาะราคามันอยู่ที่7เหรียญก็จริงแต่ถ้าถึงช่วงเวลาผมไม่รู้นะเมื่อไหร่นะครับผมมันจะมีบางช่วงเวลาเนี่ยที่เหรียญใช้ในการแลกเนี่ยจะลดเหลือเพียงแค่5เหรียญนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างตอนนี้เนี่ย ตัวละครไดอันเน่นะครับผมตอนนี้ก็ใช้ราคาเพียงแค่5เหรียญเท่านั้นนะครับถ้าใครยังไม่ด่วนที่จะแลกเนี่ยก็สามารถรอจนกว่าบันมันจะลดราคาเหลือ5เหรียญแล้วค่อยแลกก็ได้นะครับผมมันก็จะช่วยประหยัดเหรียญแพลตินัมเราไปได้อีกนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ร้านค้าเหรียญแพลตินัมเนาะกับตัวละครบันเขียวนะครับที่เพิ่งเอาเข้ามาใส่ใหม่นะครับผมต่อไปนะครับอย่างที่5ก็คือเอาตู้กาชานะครับผมบอซินบาปแห่งความตะกะจอมเวทเมอร์ลินเขียวนะครับออกไปจากตู้สุ่มกาชาเนาะเพราะว่าตู้ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตู้กาลานแล้วก็ตู้เกาเทอร์แดงนะครับผม สำหรับเมอร์ลินเขียวนะครับในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีอัปเดตลงในร้านค้าเหรียญแพลตินัมเช่นเดียวกับบันเขียวเนาะแต่คาดว่าน่าจะประมาณอีกสัก 1-2 อาทิตย์นะครับสำหรับข้อมูลเนี่ยผมได้มาจากหน้าแฟนเพจเนาะก็คือใน patch note นะครับทางทีมงานเขาก็เขียนแจ้งเอาไว้เนาะว่า เมอร์ลินเขียวเนี่ยจะอัปเดตเข้ามาในตู้ไม่ใช่สิจะอัปเดตเข้ามาในร้านค้าเหรียญแพลตินัมแน่นอนนะครับแต่ระยะเวลาที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยยังไม่มีกำหนดเนาะผมคิดว่าก็น่าจะประมาณ <coughs> 2 อาทิตย์ได้นะครับราวๆนี้เนาะหรือไม่ก็สักประมาณเดือนหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นนะครับผม 5 สิ่ง ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ แล้วก็ถูกเอาออกไปในแพทนี้นะครับผม ก็จะมีเปิดรายละเอียดเนื้อเรื่องหลักนะครับผม เพิ่มอัศวินตัวใหม่ 2 ตัว เพิ่มแพ็กเกจ costume ใหม่ของกาลานนะครับ เพิ่มอัศวินบันเขียวนะครับ ลงในร้านค้าเหรียญแพลตินัมเนาะ แล้วก็เอาตู้กาชาเมอร์ลินเขียวออกไปนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับสำหรับ rank level ตัวละครตอนนี้ก็ยังคงอยู่ที่เลเวล 60 เหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกทางทีมงานเนี่ยแจ้งว่าจะขยาย rank เป็นเลเวล 70 เนาะ แต่ก็ถูกยกเลิกไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะอัพพร้อม patch ต่อไปนะครับผม เพราะว่าผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะตันที่เลเวล 60 กันเยอะแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ID รองผมก็เล่นบ้างปล่อยบ้างนะครับ ก็ยังอยู่ที่เลเวล 30 กว่าๆแล้วนะครับ ก็สำหรับ ID รองเนี่ยผมปั้นไว้เพื่อที่จะเอามา support ID หลักนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำให้ดูกันเนาะว่าทำไมผมถึงต้องปั้น ID รองนะครับ ถ้าใครไม่ปั้น ID รองเนี่ยก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆบางอย่างไปเนาะ ก็ถ้าใครมีเวลาก็ปั้นทิ้งไว้ก็ได้นะครับผม โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรายละเอียดนะครับผมแพทที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมและถูกเอาออกไปบ้างเนาะก็หวังว่าน่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อๆไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม The Seven Deadly Sins Grand Cross ใน part ที่ 14 นะครับ ก็เป็นการรีวิวแล้วก็แนะนำรายละเอียดแพทช์ใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลงไปบ้างเนาะก็เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อๆไปครับ